เอ้ยน้องๆมามาเอาเอาของมาเลยยกของมาเลยตั้งนี่ตั้งนี่อ่า ตรงนี้ตรงนี้อ่าทำดีมากทำดีมากเฮ้ยเฮ้ยขยับขึ้นหน้ามานิดนึงเอากล่องนี้มาด้วยเตรียมไว้เตรียมไว้มามามา <laughs> เราใช้แฟนของสองผู้บริหารเลยนะฮะอันนี้คือแฟนของบอสเมย์นะครับส่วนนู้นแฟนของบอสตาลส่วนอันนี้สามีของบอสจุ๋ยเองนะครับสวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้เราเป็นคิวที่จะต้องมาถ่ายทำนะครับโฆษณาพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดนะครับของ vivskin ของเราแล้วก็วันนี้จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ vivskin ขมิ้น Astra Shot Plus Probiotic นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับของบริษัทเราเพื่อที่จะมาดูแลผิวสำหรับใครที่รู้สึกว่าผิวของตัวเองนี่ขาดการเสริมขาดการบำรุงนะครับอยากจะให้ผิวของเราเนี่ยนะครับมันดีจากภายในออกมาสู่ภายนอกนะครับก็สามารถลองตัวนี้ได้เลยขมิ้น Astra Shot นะครับ เราขายกล่องนี้เลย อันนี้เป็น mock up จริงๆ เดี๋ยวมีกล่องเล็กๆให้ดู นี่กล่องเล็กจะเป็นอย่างนี้ นี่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 ข้างในนะครับ ก็จะมีซองขมิ้นแอสตราช็อตแบบนี้กรอกปากได้เลย นอกจากกรอกปากแล้ว หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเป็นเมนูอื่นๆนะ เช่น ฉีกเทแล้วก็ผสมน้ำก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบใส่โซดานิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ขมิ้นแอสตราช็อตไป เหมือนเรากินม็อกเทลเลย เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันนะครับว่า vivskin ของเราได้ทำการเหมาทุกสตูของชั้นนี้ เดี๋ยวตรงนี้ตอนช่วงเย็นๆนะครับ เราจะเนรมิตเป็นสตูที่ไว้สำหรับไลฟ์นะครับ แล้วก็พรีเซนเตอร์ของเราวันนี้นะครับ น้องอิงฟ้าก็จะมาร่วมไลฟ์พูดคุยกันตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้อิงฟ้าเขาถ่ายแล้วเขาสวยเขาเซ็กซี่เขาเผยผิวออกมาได้สวยขนาดไหนตามมาเลยครับ
อยากเผยผิวแบบปัง อุ๊ย ไม่ต้องกลัวหรอก แค่ทานขมิ้นแอสตาช็อตฉีกซองกรอกปากง่ายนิดเดียว
นี่เผยผิวสวย สวยมาก สวยครับจริงๆเมื่อเช้านี้คุณพ่อก็ถ่ายของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยนะฮะครึ่งวันเช้าเนี่ยจะเป็นของพุฒเซตหนึ่งแล้วก็เป็นของน้องอิงฟ้าแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายนะครับเราก็ถ่ายกันไปแบบยาวๆคือซองใหญ่นี่คือน่าจะเกือบใหญ่กว่าตัวน้องอิงฟ้าอีกนะครับฟิลวิดีโอนะครับ สู้ๆนะกินข้าวยังเนี่ยหิวยัง เริ่มหิวแล้วนะครับยืนส่งกำลังใจให้น้องตรงนี้น้องบอกว่าน้องเริ่มหิวแล้วผิวสู้ชีวิตไม่ไหวต้องได้สักช็อตเดี๋ยวมาดูอิงฟ้า
วิปสกิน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 วิป
นี่ก็เป็นแก๊งน้องๆพนักงานจากบริษัทของเรานะครับวันนี้แต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับเอาเริ่มกันที่น้องหน่วย
ขนของมาครับ
ขนของหนูแนน
กินข้าว
เราเน้นกินอย่างเดียววันนี้เราสายกินอย่างเดียวได้เข้าไปดูน้องอิงฟ้า
สวยมาก
ยังไม่ได้ถามเลย เนี่ยไม่รอเลยอ่ะอิงฟ้าวันนี้เป็นไงบ้าง
จึ้งจึ้ง
จึ้งแปลว่าอะไรอ่ะ
มันจึ้งอ่ะ
มันจึ้งเหรอฮะ
มันจึ้งอ่ะ
มันจึ้งนะ
อืม
ถามน้องคนนี้บ้างดีกว่านี่นั่งหลบหน้าหลบตาวันนี้หน้าที่ของเราคือ
เอ่อ เออรับเครื่องดื่มค่ะดูแลเรื่องอาหารอะไรประมาณนี้
อ๋อดูแลเรื่องอาหารการกินเห็นอิงฟ้าแล้ววันนี้เป็นไงมั่ง
<laughs> สวยมาก
โอเคประมาณนี้นี่ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่กรรมการบริหารบริษัท vivskin นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเจ้าของแบรนด์นั่นแหละ
โอ้มันชื่อมันเต็มไปหน่อยนะ
ก็คุณพ่อถ่ายเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับตั้งแต่สิบโมงสิบโมงเนาะพี่เจมส์สิบโมงเราก็แบบเราก็เบรกกองแล้วแล้วก็แบบอุ้ยไม่มีอะไรทำแล้วว่านอนดีกว่าจริงๆแล้วมันมีแบบตัวปัดคิ้วฟูด้วยนะวันนี้เขาก็ได้ลองใช้ด้วยพี่เอ๋ใช้ให้
คุณพ่อถ่ายเร็วพี่เอแบบว่า เออผู้ชายใช้ได้ด้วยเห็นไหมล่ะ
ปัดคิ้วฟู ใช่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทเราเองฮะนี่ vivskin นะครับเขาเรียกอะไรนะ
มัสคาร่าคิวฟู
เรียงสวยอะไรเงี้ยก็
ผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่าสีมันไม่ออกเลย
เอามาปัด ใช่เอามาปัด
คุณพุทธปัดขึ้นเพื่อปัด
เอาเหรอ
พี่เอ๋ไงปัดลงเฉยเขามีแต่ให้ปัดให้มัน
ก็ผู้ชายเนาะแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นอ่ะโอเคบ้างก็ไม่รู้ว่าจะต้องปัดขึ้นปัดลงแต่งหน้าไม่เสร็จนะ
เป็นคุณแม่
โอ้ยังดูสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
คุณพ่อก็พูดไปกับบางทีคุณพ่อก็ยอจนแบบแม่เอ้ยเรื่องจริงปะวะ
เร็วๆนะเร็วๆเร็วๆนะอันนี้คือชุดของใคร ที่รักอันนี้ชุดใครอ่ะ อันนี้คือชุดของเจเมนะครับที่จะใส่ในวันนี้ก็โอ้ยสีขาวนึกว่าชุดแต่งงานที่รักแล้วชุดที่รักอยู่ไหนอะอ่ะแล้วนี่ชุดใครอะอ๋อนี่ชุดของบอสตานนะครับวันนี้เขามาในธีมแบบสีขาวการอะไรอย่างงี้ของบอสตานก็นี่ดูจากชุดแล้วผมว่าน่าจะมีการแบบเผยช่วงหลังของพี่จุ๋ยอะ ทำไมชุดตัวเองไม่ออกมาแขวนนะหมูแล้วชุดหมูอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ในถุง
ถุงไหนอะถุงที่อยู่ในรถเข็นถุงเขียวๆดูสิครับเป็นผู้บริหารแต่ว่า โอ้ไม่มีใครดูแลชุดเลยอะอ๋อนี่ชุดแม่ชุดแม่เอ้ามีความแบบแหวกเป็นรูๆเผยผิวอยู่เด้อนี่เราต้องรีดไหมอะ เราปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ ยังไม่ทันได้ทำงานเลยก็คือ มือที่สองแล้วใช่ไหมคุณแม่
พูดว่าไปยีดูรู้ยีรู้ว่าพี่ทำงานแล้วถ้ายังไม่ได้ทำแบบจริงจังเข้ากล้องแม่ต้องเติมทุกสองชั่วโมงแบ่งเป็นมือเล็กๆ
ไม่เล็กนะอันนี้พี่ว่าไม่เล็กเท่าไหร่ คุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มไหมฮะ
เป็นแม่ไงเป็นแม่แล้วก็เลยต้องแบบถ่ายทอดพลังงานเกลียดคุณพ่ออ่ะบางทีอ่ะไปนู่นเลยค่ะผมลูกค้า
อ่าคุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มคุณลูกค้าบอกนะครับ
มันเป็นกวนอ่ะตอนนี้มันเป็นกวน
อ่ากิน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 
อยากเผยผิวแบบปัง อุ๊ย ไม่ต้องกลัวหรอก แค่ทานขมิ้นแอสตาช็อตฉีกซองกรอกปากง่ายนิดเดียว
และตอนนี้นะครับอิงฟ้าพรีเซนเตอร์ของเรานะครับก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอีกลุคนึงแล้วเป็นลุคที่แบบโอ้โหเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้แล้วกรี๊ดเลยอ่ะเพราะว่าพรีเซนเตอร์ของเราผมสั้นครับเขาลงทุนเพื่อ ภาพนิ่งของเราเลยนะครับเขาตัดผมให้กับเซตนี้เลยนะฮะบ้าเหรอ เขามีวิธีการของเขานี่แอบมาคุยกับบอสหน่อยดีกว่าไม่เคยเห็นน้องแบบผมสั้นมาก่อนเลยน่ารักมากเลยอ่ะนี่เราจ้างเด็กมัธยมมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า
หรือเปล่าไง
อ่าฮะ
ต้องให้เครดิตพี่แนนนะคะคนที่ผมชมพู
เป็นสไตลิสต์
ใช่พี่แนนเขาก็จะแบบเหมือนหาลุคที่น้องยังไม่เคยเคยใส่หรือว่ายังไม่ใช่ลุคที่น้องยังเคยเคยทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
เมื่อกี้เห็นแฟนคลับเขาฮือฮามากว่าไม่เคยเห็นลุคนี้ของน้องเลยอะเข้าใจว่าแบบตัดผมจริง
อ่าฮะ ใน
ๆ หรือเปล่า
บ้างในทวิตเตอร์
ตัดเราตัด
ลงทุนตัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัดวิก
ตัดวิก
ไม่วันนี้คือมาแค่นี้เลยมานั่งเลือกรูปนี่คือใช่ปกติจะต้องเป็นจะต้องเป็นคนนี้ไปอยู่ตรงนู้น
เอาหมายถึงเขาเหรอ ก็ ใช่
นี่ไงนี่ไงนันนิดนันนิด
สไตลิสต์สวัสดีครับนี่คือโฉมหน้าสไตลิสต์ของเรา
คุณมาสัมภาษณ์ว่าแบบ
ใครเป็นคนเลือกผมสั้นก็เลยบอกว่าพี่แนน
ผมสั้นดีมากเลยพี่
นี่แหละค่ะเบื้องหลังเราสนุกสนานติดตามกันนะ
โอเค ตอนนี้มีตู้มีตู้มาให้เล่นด้วยต่อไปที่บริษัทเราต้องมีตู้นี้นะ
มีสิสั่งไว้เลยละ
มีตั้งอยู่เวลาที่แบบตัวแทนมาแล้วก็ให้มาคีบกันเล่นๆนะครับใครคีบได้เอากลับบ้านไปแต่ว่าเดี๋ยวมาดูประธานกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท vivskin ก่อนนะครับ
เกียรติตำแหน่งอ่ะ
ว่าเขาจะคีบได้หรือเปล่ามันจะต้องโยกขนาดนั้นเลยฮะ ว้าวแถวบ้านเรียกควานน้ำเหลวครับน้องใหม่ใจเย็นใจเย็นคุณแม่ใจเย็น คุณแม่เอ้ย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  สุดยอดสุดยอดนี่คุณพ่อเราเล่นมั่ง มีจะโหเลยเหรอ คุณพ่อเนี่ย หลับตาจิ้มเลยอ่ะ ยังไงก็ได้แน่นอน
โอ๊ย
เอ้ย
ได้ป่าด้วยค่ะคุณ
เรียกว่าลากมาเลยนะครับมันได้ง่ายเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเบา
เพราะอะไร อ่าถ้าเราใส่ของจริงเข้าไป
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือเราแค่มาสาธิตให้ดูก่อนว่าต่อไป
อ่า
ตัวแทนที่มารับของที่บริษัทในนี้ก็จะมีกล่องขมิ้นแอสตาช็อตใช่ไหมแล้วก็จะมีข้างในก็จะมีขมิ้นแต่ว่าก็จะมีบางกล่องที่เราอาจจะใส่อะไรดีนะมีทองหรือมีตั๋วเครื่องบินไปกับ
ทอง เออ คุณพ่อคุณพ่อพูดไปเรื่อยขอไปคิดก่อนไปประชุมก่อนนะเออ
อาจจะมีก็ได้นะหรือ
แต่ว่าตัวแทนรอเลยตัวแทน
มาดูห้องนี้ดีกว่าครับทุกคนสองบอสของเรานะครับตอนนี้กำลังแบบกำลัง makeover กันอยู่
กำลังตุ้งหน้าอยู่
กำลังตุ้งหน้าอยู่นะฮะวันนี้วันนี้ทำทรงอะไรครับบอสใหม่
มังกี้ไบกอน
นะครับ
พอได้ไหม
พอได้พอได้เมื่อกี้นี้น้องอิงฟ้าถ่ายไปแล้วชุดหนึ่งวันนี้
โอ้โห แซ่บมาก แซ่บมาก สวยมาก อยากให้ทุกคนรอดูชุดเนาะ
เมื่อกี้
วันนี้ฉันแต่งลุคอิงฟ้าอิงใจ
อุ้ยจริงป่ะ
เออเดี๋ยวรอดูนะ
เอ่อถ้าชุดอิงฟ้าอิงใจอย่างนี้ไม่ได้นะชุด
เดี๋ยวแซ่เดี๋ยว
ชุดน้องอิงฟ้านี่ต้องแบบว่าต้องแบบ
ใช่ป่ะ
ต้องเผยผิวต้องแซบต้องอะไรนะ
ได้เออเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นว่ามันจะเผยแค่ไหน
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนี้สองบอสนะครับจะเผยผิวสวยได้ขนาดไหนอ่ะตามสบายพามาดูแค่นี้
แต่ว่าพี่แนน แต่พี่แนนเนี่ยเขาจะมีเหมือนการแบบกดชุดมาจากต่างประเทศด้วย
โอ้ยจริงป่ะชุดไหนอะที่กดมาจากต่างประเทศอะ
ใช่ ทุกชุดทุกชุดเลย
อ๋อจริงเหรอฮะบอกว่า เอฟ ชุดมาจากเมืองนอกอยากรู้ราคาเลยอะ
แม่เราเราเราใช้ราคาแพงมากเลยเนาะ
รวมๆอะ รวมๆอะ
เอาจริงๆงบงบชุดน้องเนี่ยแพงจริง
ประมาณเท่าไหร่อะพี่แนน
เฮ้ย จะเป็นแสนแล้วเนาะ
เออจะเป็นแสนแล้วอ่ะไงดีแต่ว่าเขาขายดี
เอ้ย
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้เปิดขาย
ไม่ชิมแล้ว
อย่างอื่นอย่างอื่นด้วยไงมันมีเรามีครีมเรามีอะไรหลายๆอย่าง
อ๋ออย่างอื่นอย่างอื่น อ่า โอ้ยได้คุยแล้ว
ตารางแน่นมากวันนี้นะคะใช
แน่นมากจริงๆนะครับวันนี้
ค่ะ
่
ถ่ายไปกี่ชุดจำได้ไหม
โอ้วันนี้ประมาณสองถึงสาม
อันนี้คือชุดที่สามแต่ว่าที่ถ่ายจริ่งๆอ่ะสองชุดเต็มๆความรู้สึกอยากรู้ว่ามาเจอพวกพี่มารับงานของพวกพี่
ใช จริงๆ ไม่ไม่สนุกค่ะ ก็เรียกอะไรอะก็แฟนคลับเนอะแล้วเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ของพี่จุ๋ยแล้วก็พี่พุฒอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
อ่า ครับ
แต่ว่าการถ่ายงานวันนี้ก็คือเริ่มต้นสตาร์ทแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการถ่ายที่หนูไม่เคยได้ถ่ายแนวนี้เลย
จริงว่า
เอาจริงป่ะ
ใช
แนวนี้คือแนวไหนที่หนูพูด
่ ก็เป็นแนวแบบ makeup แบบนี้เสสื้อผ้าแบบนี้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ก็แปลกใหม่แล้วก็
แต่งหน้าน้อยๆอ่ะ
อ่าด้วย
ผิวๆแล้วก็ได้ใส่ผมสั้นด้ว
อืม ใช
อุ้ย่
แล้วก็เป็นชุดแบบ
ย นี่คุณพุฒก็ชอบมากเลยนะ
เสียเสียพี่จะบอกว่าพี่ชอบผมสั้นมากเลยอะ
เอ้ย
คือเดินเข้ามาแล้วแบบอุ้ยทรงนี้ชอบมากเลยผม
เออ
ก็จริงๆก็ดูว่าแบบมีแผนอยากจะตัดผมสั้นเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แต่อาจจะเป็นหลังจากกลับมาจากอินโดอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้ก็แบบได้ลองก่อนนะ
ได้ลองกล้องแล้วก็อุ๊ย
แต่มีคนบอกว่าเนียนมาก
มีมี มีเปลยไปในด้อมแล้วเขาก็ตอนนี้ก็ถกเถียงกันว่า ตัดจริงไหม
อ่าก็
อ่า
เดี๋ยวเราจะเฉลยในไลฟ์
สรุปคือ
กว่าวิดีโอนี้จะออกอ่ะเขารู้หมดแล้วว่าไม่ได้ตัด
เขารู้หมดแล้วว่า
ไม่ได้
จริง
ไม่ได้ตัดจริง
ตัดไม่ได้ตัด
เพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องไปประกวดด้วยเอาเป็นว่าให้กำลังใจขอบคุณ
ใช่ ค่ะ
welcome มากๆที่มาอยู่ครอบครัว vivskin นะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอให้น้องได้พักผ่อนขอให้น้อง <laughs> ขอให้น้องได้ตำแหน่งนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะอย่างเต็มที่ที่สุดพี่เอาใจช่วยมากๆ
ค่ะ
ถ้ามงลงปุ๊บ vivskin ต้องต่อสัญญาแล้วแหละ
อุ้ย
นี่
หรือจะให้อะไรเป็นของขวัญเดี๋ยวต้องดูแล้วแหละ
อุ้ยเฟอร์รารี่พวก
อุ้ย อุ้ย
โม
ไม่มี
ว่าพอไหม
พอไหมเหรอ
ตังค์นี้
เออใช่ตามที่จะซื้อกับพอไหมเอาวันนี้ขอบคุณอิงฟ้า
โอเค
ขอบคุณมากๆค่ะฝาก
มากๆนะคะที่เต็มที่
ขอบคุณมากครับ
ติดตาม
กับแบรนด์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ปังมากค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ต่อนะฮะซึ่งตอนนี้ก็
ค่ะ
น่าจะใกล้ได้เวลาแล้วนะฮะ
ได้ใช่เราต้องปล่อยน้องตรงเวลาไป
โอเคขอบคุณครับน้องอิงฟ้าครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วิปสกิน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 เออ
คือไลฟ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะแต่ว่าน้องไม่ไปไหนนะน้องยังถ่ายรูปกับบรรดาทีมงานนะก๊อฟลองแพนไปดู สุดแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวไปซูมเดี๋ยวไปซูมให้แต่วันนี้อีกสองคนไม่ขอบคุณไม่ได้พี่ปุกกี้พี่ปุกกี้พี่อ๋องพี่ปุกกี้พี่อ๋อง
ขอ ขอเชิญในรายการเยอะทีวีหน่อยค่ะ
ได้เอาไปเลย
พี่ปุ๊กกี้อยากได้อะไรหยิบไปเลย
เอาผมกลับไปด้วยไหม
ว้าย
เฮ้ย
แม่
แล้วพี่ก๊อฟแล้ว
จุ๋ยพูดแล้วจุ๋ยพูดแล้ว
แล้วพี่ก๊อฟจะว่ายังไง
ดีใจมาก
โอเค
ดีใจได้เจอน้อง
จริงๆ เพราะว่าเราก็ชอบอิงฟ้ามากตั้งแต่ประกวดแล้ว
อ่า
ค่ะ
จริงๆ เจอน้องอะตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบน้องมาออกรายการด้วยกันมาอะไรเงี้ย
เป็นไง
คือน้องเขาร้องแบบเขาเรียกว่าหน้านาคเหรอ
อืม
รับขวัญนาค
ไม่ใช่เอารักขวัญน
รับขวัญนาค
อ่า
าค
ถูกแล้วเขาก็เคยมาออกรายการ เราก็เคยได้ไปแบบอยู่ในรายการที่น้องเขามาร้องตั้งแต่ก่อนที่น้องประกวดอะไรเงี้ย
เออ
อืม
น่ารักตั้งแต่ตอนนั้นเรายังแบบเออหน้าตาสวยเออ
เราเออวันนี้วันนี้เจอตัวจริงแล้วแบบว่าเป็นแบบเป็นคนที่ตอบแล้วเท่ตอบแล้วแบบเหมือนเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เนาะใช่ไหมมีเสน่ห์
มาก จริง จริงแล้วนั่งแบบ
แม่แล้วเขาอะทำงานมาตั้งแต่เช้าอะแล้วคือหนูรู้ว่าเวลาถ่ายโฆษณามันจะแบบเหนื่อย
เหนื่อยมาก
แต่เขาก็ยังเต็มที่กับในทุกๆบทบาทของเขาแต่เขายังไปงานต่อแบบ
ใช่ ถามจริง
จริงเป็นงั้นเราได้ให้น้องทานขมิ้นแอสตา
ไปงานต่อ
แต่ว่าน้อง
ช็อตไปแล้ว
เฮ้ย
บำรุงผิวจากภายใน
เออ แล้วเรารู้สึกว่าน้องเขาพลัง
เนี่ยเราอ่ะ
แวะขายของ
เยอะ
แต่เราจะบอกว่าระหว่างวันนะเราเลี้ยงน้องอย่างดีนะน้องชอบอูนิใช่ป่ะเออเราก็เอาอูนิมาให้เอาอาหารญี่ปุ่นมาให
อุ้ย อุ้ย love อุ้ยฉันเห็นดูตร้งนั้นน่ะ
ตัดภาพมาที่คุณปุ๊กกี้เอ่อคุณได้ได้ทานอะไรไปฮะ
ใช่
ก็เป็นน้ำเปล่านะก็เป็นน้ำเปล่านะ แต่ยอมรับว่าเย็นนะคะแต่ว่าเออ
ใช่ ของเธอยังดีที่เป็น
ถามแม่แล้วว่าแม่กินข้าวมาแล้วอ่ะ
ของเธอยังดีที่เป็นน้ำเปล่าก็เป็นไร
ของเธอล่ะ
น้ำตา น้ำตา แต่เป็นน้ำตาของความสุขนะคะ
เอ
อ่าโอเค
อ่
อ
โอเค
า
เหมือนเดิมนะเหมือน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แม่ พุฒไม่ใช่สิ่งของ
นี่แน่
นี
แม่จะเล่นดราม่า
่
<laughs> ไม่สู้
อ่ะ
แม่เป็นแม่เป็น queen นะแม่เป็น queen ดราม่านะ
ไม่สู้
สู้สู้กันไปสองคนเลยมากเลย
เออ
แม่เป็น queen นะ
บ๊ายบายขอบคุณ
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 ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับโอเค
ขอบคุณค่ะขอบขอบคุณทุกคนด้วยที่ที่ดูเรามาทั้งวัน
ทิ้งท้ายวันนี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโปรนี้นะฮะก็ยังมีจนถึงไปเรื่อยๆเลย
ใช่เป็นช่วงเปิดตัวนะคะแค่แบบพิมพ์ว่าโปรอิงฟ้ากับตัวแทนหรือว่าใน
ครับ
ไลน์ แอด vivskin ก็ได้
จะลองหนึ่งกล่องก็ได้หนึ่งกล่องในราคา
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
หรือว่าจะลองเป็นสองกล่องในราคา
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาท
ก็จะราคาถูกลงมา
มันจะถูกลงมาเหลือประมาณหกร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยก็จะถูกไปประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ
แต่โปรอิงฟ้าคือที่สุดคือสามแถมหนึ่ง
สามแถมหนึ่งก็คือได้ไปสี่กล่อง
ใช่ค่ะก็คือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท พอหารออกมา ห้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์
พูดง่ายๆว่าโปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ
มีจำนวนจำกัดและก็เวลาที่จำกัดค่ะทุกคน
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะฮะโปรด้านล่างนะครับวันนี้ไปกันก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย